หลังจากขึ้นจากสระแล้วครับ เฮาเอามาล้างคัดเลือกกัน มีปลาหยังใหญ่
ๆ โอ้ หลายชนิด นานาชนิดปลาน้ำจืดนี่นะครับ
นานาชนิด น้ำห้วยน้ำหนองบ้านเฮาเนาะ
น้ำจืดในห้วยในหนองนะ มีอีไทย มีขาวนา ปลาอีไทย ขาวมน ซิวอ่าว
ซิวอ่าวก็มี
ซิวหางแดง มีหลายพันธุ์
หลายพันธุ์
หลายพันธุ์
ใส่ปลาอีไทยให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ปลาอีไทยแนว
ปลาอีไทยนี่ นี่โตจะเป็นทรงจังซี่เลยครับเด้อ
โอ้ ปลาอีไทย โอ้ คล้ายๆ ปลาขาวแต่ตัวยาวเนาะ
เออ ชื่อมัน
ปลาอีไทย
อีไทยมากหลายก็ได้เอิ้นปลาอีไทย
<laughs>
ไป อีไทยมันชอบ ปิ้งมันๆ ขี้ขมๆ จังหน่อย
ปลาซิว เฮ็ดจั่งใดกินนี่
ก้อย
ก้อยบ่ ปลาเข็ง
ปลาเข็งก็ต้ม
ต้ม
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดปลาเข็ง ต้มเบิดโตเลย
ต้มเบิดโต บ่ต้องฆ่า ปล่อยลงเลย
อ๋อ
ปลาช่อนก็มี แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นมา
ปู
กะปูก็ก้อยคือกัน
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มีอยู่ในนี่ แม่นเบิดนั่นนี่ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
ปลาอีไทย ปลาขาวมน ปลาดุก
แซลมอนบ็อกซิ่ง
ปลาเข็ง
โอ้ย คือเยอะแท้ล่ะ
เยอะอยู่เด้อ
โอ้ เยอะตัวนี่
หลายอยู่
ปลากะลี อีสานเอิ้นว่าปลากระเดิด
ปลาขี้เดิด ปลากระเดิด
ก้อยคือกัน
ปลาเข็ง
เข็ง
ปลาซิวมีเนาะ ปลาซิว ปลาใหญ่มันบ่มีเลย มันมีปลาน้อยเนาะ
เออ
โอ้ ปลาซิวอ่าวตัวนี้
ปลาซิวอ่าว
ปลาซิวอ่าว
มีหน้าที่ก้อย เอาะไม่ได้ เอาะไม่อร่อย
ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอจบคลิปบรรยากาศนี้ เอาไปเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวบัดนี้ครับ ครับ เฮ็ดเมนูหยังครับ สวัสดีครับ